เจ็ดหลุมพรางความจน ขยันทำงานหนักแต่ไม่มีประโยชน์แล้วเมื่อไหร่จะรวย ขยันทำงานแบบไม่รู้เวลา ขยันทำสิ่งผิดๆซ้ำๆแล้วซ้ำเล่าก็ดีแต่สร้างความเสียหายมากกว่า จะทำให้ประโยชน์ใดๆ หนึ่ง การขยันทำงานเน้นแต่ปริมาณโดยไม่ได้ใช้สมองนั้น ไม่มีทางทำให้ได้งานที่ดีมีคุณภาพหรอก หากเปลี่ยนวิธีทำงานสมัย คิดให้ถี่ถ้วนก่อนลงมือทำ แล้วจัดอันดับความสำคัญให้ได้ เชื่อสิว่างานจะเสร็จเร็วกว่าเดิมเยอะ แล้วยังได้งานที่ดีมีคุณภาพด้วย ไม่ใช่สักแต่ทำไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้วางแผนอะไรเลย สอง โหมงานโต้รุ่ง แล้วก็นอนดึกตื่นสาย ทำลายความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เพราะสมองที่เบลอๆไม่มีความคิดอะไรออกมาเลย สาม การขยันทำงานตอนไฟรนก้น ทำให้อารมณ์เสีย แล้วก็ทำลายความสัมพันธ์กับรอบข้าง จัดสรรเวลาทำงานใหม่นะ โดยเตรียมงานไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ คุณจะไม่ต้องปรี๊ดแตกใส่ใครต่อใคร สี่ หากคุณเป็นเจ้านายคนควรเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกน้อง โดยเฉพาะการบริหารจัดการเวลา คนที่ทำงานไม่จำเป็นต้องใช้เวลาอยู่กับออฟฟิศถึงดึกดื่น เพื่อให้ได้งานอันน้อยนิด ห้า การขยันทำงานหามรุ่งหามค่ำนั้น บั่นทอนสุขภาพให้ทรุดโทรม ตัวอย่างสุดช็อกเกิดขึ้นปลายปีที่แล้ว เมื่อสาวน้อยก๊อปปี้ไรเตอร์โฆษณาชาวอินโดนีเซีย มิต้าดิแลน วัย ยี่สิบสี่ ปีหัวใจวายคาโต๊ะ หลังจากทำงานหนักติดกัน สามสิบ ชั่วโมงโดยไม่ได้พักเลย หก หยุดคิดสักหน่อยแล้วจะรู้ว่างานส่วนใหญ่ที่ต้องทำตอนนี้แทบไม่มีความสำคัญอะไร มนุษย์เงินเดือนจำนวนมากนั้น ก้มหน้าก้มตาทำงานเดิมๆอยู่ในออฟฟิศวันละหลายชั่วโมง โดยไม่ได้เคยถามตัวเองเลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มีประโยชน์กับชีวิตมากน้อยเพียงใด ทำให้เราพัฒนาขึ้นหรือไม่ และให้อะไรกับสังคมบ้าง เจ็ด ครอบครัวต้องมาก่อน อย่าปล่อยให้งานทำชีวิตพัง ความก้าวหน้าทางการงานอาจจะสำคัญสำหรับใครๆ แต่เอาจริงๆแล้ว เทียบไม่ได้เลยกับการมีครอบครัวที่อบอุ่น เพราะไม่ว่ายามสุขหรือทุกข์ พวกเขาคือคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างจริงๆ ขอขอบคุณบทความเรื่องดีๆมีข้อคิด เผยแพร่ chayeong .com ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ